สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูนะคะ ไส้กรอกอีสานค่ะ หลายๆคนลุงรู้จักดีนะคะว่าไส้กรอกอีสานเรานี่นะคะ แซ่บมาก อร่อยมากๆนะคะ พอเวลาเราทำเสร็จแล้วก็ต้อง รอให้มันออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ เนื้อหมูทอดนะคะ ที่เขาทำเป็นชิ้นๆ ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่พวงไม้นะคะ เป็นอาหารอีสานบ้านๆนะคะ อย่างเรานะคะ หรือหลายๆที่หลายๆแห่ง เอาเก็บไว้นะคะ เอาไว้ทานได้ เก็บไว้ได้หลายวันด้วย ก็วันนี้ก็จะพามาชมอาหารอีสานบ้านๆนะของเรานะคะ ที่เราทานง่ายๆ ก็เวลาเร่งด่วนอย่างเงี้ย ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ ทานยังไงก็อร่อยค่ะ ของบ้านๆอย่างเรานะคะ ทานง่ายกินง่าย เดี๋ยวจะหยิบมาให้มาชิ้นหนึ่งนะคะ พามาชมกันว่า เนื้อข้างในเป็นแบบไหนนะคะ นี่น้องแก้มจับให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ